ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Big C นะ สุพรรณ ว่าเธอเขาบอกว่าได้ข่าวว่าที่นี่ ของกินเยอะมากเลย night market ที่นี่ ตลาดนัด ด้านซ้ายจะเป็นตัวห้าง Big C นะ ตลาดนัดจะอยู่ตรงลานจอดรถ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะไม่มั่นใจว่าเขามี ทุกวันไหม ซุปหน่อไม้ตีนไก่
คือออนไลน์ หนักในเนื้อแซลมอน แต่เนื้อท้องหมดไปแล้ว
น่ากินจัง เอาหมูย่าง เล็งไว้แล้ว ซุปหน่อไม้ <laughs>
เห็นนั่นแหละคนเดียวเลย
นมครก นมเบื้องนะ โตเกียว น้ำ ชาไข่มุก บะหมี่หมูกรอบ หมูแดงให้หมูย่าง เขย่าไก่เขย่า มีฮะมีหอมทอดด้วย น่ากินเมื่อกี้เห็นหอมทอดน่ากินอยู่ ข้าวเหนียวมูนแกงก็มีข้าวแกง ไก่ทอดหมูทอด น้ำผึ้งมะนาวโซดา ขาหมู กุ้งดอง แซลมอนซีอิ๊ว หมูทอด หมูแดดเดียวทอด กับข้าวเปล่า ยำ อะโวคาโด ยำหนังหมูยำแหนมสด ทุเรียนนี่ ต้มพวก ผักผลไม้ต้ม ขนมปัง เห็ดย่าง เห็ดย่างหมูเต๊ะ ไก่ย่าง ปลาย่างปลาทอด ขนมจีน ปลา นี่ก็น่ากิน
ไปกินเหรอ เอาสิ
ข้าวกล่องนะ30-40เนี่ย30-40ปลา50นี่ข้าวเหนียวหมูทอด
มีนะคะ
ข้าวเหนียวหมูทอด
ข้าวเหนียวนิ่มๆเลยค่ะ
นะฮะ ขนมปังโฮลวีตไส้สังขยา ไก่ต้ม แกงจืด ถั่วทอด
ได้นะคะใหม่ๆค่ะ
หอยจ้อ ขนมจีบ ขนมจีบน่ากินอยู่ ขนมจีบน่ากิน ตรงนี้ก็เป็นของ Big C ไก่ เราเดินอีกรอบหนึ่ง เดินอีกรอบหนึ่ง
กลับบ้าน
ข้าวโพด ข้าวโพดย่างน่ากินเนาะ ย่างเนย ข้าวปั้น โอเค กล้วยทับกล้วยทับก็น่ากิน มันทับด้วย
เบิร์ดบอกสมพรอ่ะ
ลอดช่อง ผลไม้กล่องก็มี60 บาท ข้าวกล่อง อาหารญี่ปุ่นข้าวกล่องอาหารญี่ปุ่น60 70 80ทอดมัน หมูย่าง ข้าวมันกับข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่นี้ปลาหมึกย่าง น้ำพริกก็มี กบ ปลาย่าง ผัดมาม่า นี่เนยกรอบปะ เนยกรอบ อาหารอีสาน ต้มแซ่บ น้ำพริก หมดแล้ว
ใจ
ข้าวไข่เจียวโอ้ยนี่ สุกี้โร สลัดก็มี ยำกรอบ เกี๊ยว อ๋อย่างให้ ส้มตำนี่
ไปแล้ว
ปลาทอด100 เดียว ยำ ลูกชิ้น หม่าล่า มาล่าน้ำลำไย ถังหูลู่นี่พิซซ่าก็มี
เมื่อกี้เขาเอายก
ถังหูลู่
ถ้า2 ชิ้นใช่ไหมคะ50 บาท
ไม่พี่ก็ให้
เออ